สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sport Lover ตอน Sport Insight อี พี นี้นะคะ เรามาอยู่ในงานวิ่ง AHS Color Fun Run สีสันวันหวานครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะ เป็นการวิ่งที่รวมคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ร่วมวิ่งในระยะทาง สี่จุดแปด กิโลเมตร และในระหว่างทางเราจะมีจุดแลนด์มาร์คเพื่อให้เช็คอิน และพร้อมกับกิจกรรมสาดสีนั่นเองค่ะ
ก็คือคณะของเราก็ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะในปีนี้นะคะ แล้วก็กอบกับเราก็เพิ่งผ่านสถานการณ์โควิดมาด้วยเนาะก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะ ร่วมกับทั้งนักศึกษาเองแล้วก็คณาจารย์ทำร่วมกัน แล้วก็คิดว่าความพร้อมของเราเนี่ยเราเป็นคณะที่เปิดสอนทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็ทางด้านการกีฬาเนาะแสดงว่าเราน่าจะมีความพร้อมเลยนะคะทีนี้ก็เลยคิดว่าเราจัดงานวิ่งกันดีกว่านะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสที่จะใช้ความรู้เนาะที่เรียนมาเลยค่ะแล้วก็มาทำงานในสถานการณ์จริง แล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่น วิชาชีพเพื่อนๆเราที่อยู่ในคณะเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ระหว่างคณะของเราใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากมาเจอเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์นะคะที่น่ารักแล้วก็อยากมาใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็การวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีค่ะ อาจารย์ก็เลยสนใจที่อยากจะมาวันนี้นะคะ แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็บริการทุกอย่างคือดีมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือว่าลี่นะคะเป็นศิษย์เก่านะคะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ครั้งนี้นะคะที่ได้มาร่วมงานเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นบัณฑิตที่จบออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพมากมายเลย วันนี้เราก็มาเป็นสปอนเซอร์นะคะ ให้กับงานวิ่งของคณะสหเวชนะคะ ทุกคนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็รู้สึกว่าเป็นบัณฑิตที่จบไปแล้วก็เราก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็มีคุณภาพนะคะแล้วก็กลับมาทำประโยชน์ให้กับคณะของเราแล้วก็มหาวิทยาลัยของเราค่ะ
อ๋อ ก็เห็นในเว็บคณะครับเขาโปรโมทพอดีแล้วก็อยู่ในช่วงที่เราแบบกำลังรักสุขภาพอะครับกำลังกลับมาดูแลตัวเองในการเริ่มต้นปีใหม่อย่างเงี้ยพอมีกิจกรรมดีๆก็สนใจสมัครเข้ามาครับ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับที่เคยเรียนอยู่คิดถึงอาจารย์คิดถึงเพื่อนๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มานานแล้วหลังจากเรียนจบไป
เพราะว่าก็อยากมาออกกำลังกาย แล้วก็ได้มาเจอหลาย ๆ คนทั้งคณะอาจารย์หรือว่าเพื่อน ๆ หรือว่ารุ่นน้องค่ะ
โอ้ยความรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้กับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ วันนี้ได้มาทำแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยมันเป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็สร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักร่วมกันนะคะ
ความรู้สึกที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะปกติแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจเดียวเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนาะพอกลับมาวิ่งอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากกลับมาวิ่งอีกแล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆเลยแล้วก็เหมือนแบบได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่คณะของเราค่ะแล้วก็อาจารย์เนาะเป็นการย้อนนึกถึงวันวานเนาะแล้วก็วิ่งสาดสีด้วยแต่เราไม่เปื้อนสีเพราะเราไม่ขอสาดสีค่ะประมาณนี้
อ๋อก็สนุกดีครับตื่นเต้นดีได้มาเจอแบบอาจารย์แล้วก็มาเจอน้องๆในคณะครับ
อ๋อก็รู้สึกรู้สึกสนุกครับ แล้วก็รู้สึกดีด้วยที่แบบได้กลับมาเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งได้กลับมาเจอเพื่อน แล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่แบบคอยช่วยเหลือกันเพราะว่าเรียนเรียนอยู่ที่นี่ก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดอะไรเงี้ย
ความรู้สึกเหรอ เหนื่อยมาก เข้าเส้นแล้วก็คือเหนื่อยมาก แต่สนุกค่ะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะสาดสีกัน ก็เออ ก็สนุก
คราวหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ คือดีมากๆ แล้วก็อบอุ่น น่ารัก แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ ต้องมานะคะ <laughs>
ก็ถ้ามีกิจกรรมในครั้งหน้านะคะคิดว่าจัดปีหน้าเนาะอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันเยอะๆค่ะทุกคนเพราะว่าสนุกมากๆเลยแล้วก็บรรยากาศในธรรมศาสตร์มหาลัยของเราเนี่ยรั้วมหาลัยของเราเนี่ยดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็บอกเลยนะว่าลี่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยใครที่อยากกลับมาออกกำลังกายนะคะทุกคนลองมาวิ่งงานนี้ดูค่ะทุกคนแบบสนุกมากๆเลยค่ะ
ข้างหน้าก็อยากให้ศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันอย่างเงี้ยมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานครับเราได้มาพบปะเจอกันอีกครั้งครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในงานครั้งหน้า ถ้าใครมีโอกาสว่างก็เชิญมาเจอกันครับ จะได้มาเจอกันด้วย ก็อยากเจอกันทุกคนครับ
เอออยากให้มาเข้าร่วมงานกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เพื่ออยากให้ศิษย์เก่ามาเจอกัน แล้วก็มาเจอเพื่อนรุ่นน้องหรือว่าพี่ๆที่จบไปแล้ว หรือว่าคณะอาจารย์ที่เขาอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับงานวิ่งการกุศล AHS Color Fun Run สีสันวันวานครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สุดยอดไปเลยค่ะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดีและได้บรรยากาศดีๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Sport Lover ใน อี พี ถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ